นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป
คณะผู้บริหารครู ผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนวินิตศึกษา ในพระราชูปถัมภ์ ขอประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรพระพรชัยมงคลในมหามงคล กราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณพระราชพุทธิวราภรณ์ ท่านนายกสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนวินิตศึกษา นายกสมาคมศิษย์กวิท วินิตศึกษา คณะครูอาจารย์ คุณพ่อที่เคารพทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคน กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางโรงเรียนให้เกียรติกับกระผม มาเป็นประธาน ในวันพ่อวันนี้ ในฐานะที่ผมเป็นพ่อคนหนึ่ง มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจตื้นตันใจ ไม่มีความสุขอื่นใดเท่ากับ ที่ได้เห็นลูกๆเข้ามากราบคุณพ่อในวันนี้ อยากจะบอกกับลูกๆทุกคนว่า พ่อทุกคนสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อลูกได้เสมอแม้แต่ชีวิตของพ่อพ่อก็ย่อมสละเพื่อลูกได้ สิ่งที่พ่ออยากเห็นสิ่งที่พ่อต้องการ และสิ่งที่จะทำให้พ่อมีความสุข คือต้องการให้ลูกเป็นคนดี ต้องการให้ลูกทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์ คือทำหน้าที่ลูกที่ดี ทำหน้าที่ของนักเรียนที่ดี เท่านี้พ่อก็ดีใจแล้ว แม้ว่าลูกๆบางคนณวันนี้อาจจะไม่มีพ่อ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร เป็นธรรมชาติของชีวิต และขอให้ลูกทุกคนจงตั้งจิตอธิษฐาน น้อมใจรำลึกถึงพระคุณพ่อ และปฏิบัติต่อพ่อในฐานะของลูกที่ดี มีความกตัญญู จะคิดทำสิ่งใด ขอให้ระลึกถึงพ่อก่อน จะเป็นมงคลชีวิตของลูก แล้วลูกๆทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ในโอกาสที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีรำลึกถึงพระคุณพ่อในวันนี้ นับว่าโรงเรียนได้เห็นความสำคัญของพ่อ ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอให้การจัดกิจกรรม รำลึกพระคุณพ่อจงประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานพิธีรำลึกพระคุณพ่อณบัดนี้
พ่อได้ปลูกต้นไม้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบานลงมา และกลายเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
พ่อรออยู่พ่อรออยู่ พ่อรออยู่พ่อรออยู่ลูกพ่อรออยู่ลูกกอดพ่อเลยลูกกอดพ่อเลยลูกมาเร็ว
นักเรียนนั่งลูก